กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแม่เลี้ยงสุดสวยใจร้ายคนหนึ่งแห่งวังยานากาวา
ค่ะ บทใจร้ายก็ต้องฉันอีกแล้วสินะ
และในทุกๆวัน นางผู้นี้จะพูดคุยกับกระจกวิเศษคู่ใจของนาง
กระจกวิเศษ ใครงามเลิศที่สุดในปัตตภีนี้
ใครเหรอไก่นั่งสโนไวท์อะไร คนเขียนบอสนั่น
จะเป็นใครไปได้ล่ะ ก็อีนังสโนไวท์คนเขียนบทที่เป็นลูกเลี้ยงหล่อนไงล่ะ
อุตะขออนุญาตตัดข้าวเบกกิ้งนิวค่ะ
ในอีกสามสิบวัน เจ้าชายจากเมืองนามูจะมาหาชายาเพื่ออภิเษกสมรส บ้านไหนที่มีลูกสาวสวย ให้เตรียมตัวไว้ให้ดี
นางสโนไวท์ฉันจะไม่ยอมให้แกมากันซีนฉันให้ได้
ทำให้หน้าตามันอัปลักษณ์สิ เหมือนหนังหน้าคุณแม่อะ
อีนี่ แต่ก็ดี นางสโนไวท์ต่อไปนี้ ฉันขอสั่งการให้แกไปประจำการที่หน้าห้องครัว ทอดหมูกรอบให้ฉันกิน ด้วยกระทะเตาแรงสูงสุด
นี่เหรอความงาม
ดูสภาพตัวเองด้วยค่ะ จะหวังจะเคลมเจ้าชายถูกไหม
เจ้าชายเสด็จแล้ว
เบาหน่อยไปคะเจ้าชาย
โทษโทษ
ขี้ข้าไปเอากระโถนมาให้เจ้าชายเดี๋ยวนี้
ขอบใจมาก เจ้าชื่ออะไร
ข้าชื่อสโนไวท์ค่ะ
สบตาเธอคนนี้
ทำไมมันถึงหน้าเด้ง ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
ขออนุญาตตัดเข้าสัญญาณ ซี ซี ที วี ค่ะ
อย่าร้องไห้ไปเลยนะสโนไวท์
ใครน่ะ
ไฮกระเทย ฉันชื่อเดลิกะ
มีอะไรอ่ะ
อยากสวยใสภายในสามสิบวันใช่ไหม
ใช่
เอานี่ไปน้ำเดลิกะ น้ำเดลิกะช่วยให้หน้าเต่งตึงภายในสามสิบวัน
ขอบใจมากนะ ที่ให้ตัวช่วยที่ดีขนาดนี้ นี่แหละค่ะ ความลับความสวย